โดยภาคเช้าสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารอันประณีต ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ในเวลาธรรมกาย พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรฮิโรชิ ทาคามิซาวะ และกัลยาณมิตรสุดสวาท ทาคาสึกะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันน้อมถวายปัจจัยไทยธรรม ในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และรับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของผู้มีบุญที่เกิดในเดือนกันยายน ในโอกาสนี้ผู้มีสหวาระเดือนเกิด ก็ได้รับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ด้วยค่ะ ส่วนในช่วงท้ายได้เดินทางไปที่แม่น้ำจิกุมะ เพื่อร่วมกันปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งบุญที่ทุกท่านได้สั่งสมร่วมกันในวันนี้ สร้างความเบิกบานใจ และปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ